วันนี้ไปในเมืองมาอีกแล้ว แล้วก็ ของที่พี่คิดซื้อ เอ้ยของที่พี่ปอซื้อ พี่คิดเก็บเข้าตู้หมดแล้ว แล้วก็ของไทยนี่พี่คิดก็จะวางไว้ข้างนอก เพราะว่าพี่คิดไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ตรงไหนใช่ไหม ก็คือซื้ออะไรมาวะ ซื้อไวน์มา แล้วก็ซื้อเนื้อมงเนื้อหมูมา หมดไป600เนื้อไม่ใช่เนื้อหมูสิ เนื้อวัวมา เรียกว่าเนื้อวัวเพราะว่าเออนั่นแหละ หมดไปประมาณ600เพราะว่าเนื้อมันจะแพงใช่ไหม แล้วก็ ว่าจะทำอะไรเหรอ <laughs> ตู้เต็ม ว่าจะทำเรียกว่าอะไรนะ โอ้ยพี่คิดทำไมเก็บของอย่างนี้เดี๋ยวต้อง ว่าจะทำเขาเรียกว่า มาอยู่ในตู้เย็นด้วยกันเลย เขาเรียกว่าคาลบส์อันนี้ไม่อยู่เย็นตู้เย็นนะพี่ อันนี้ก็อย่าเพิ่งเอาไว้ในตู้เย็นเซ เขาเรียกว่าคาลบส์เนาะก็คือพวก อ้าวแล้วไข่ไก่อยู่ไหน แกนี่นะไม่ชอบเลยผู้ชายวางของก็จะแบบ โอ้ย <laughs> ผู้ชายวางของก็จะวางแบบ กระจุยกระจายกระจายกระจุย เนื้อโอ้ย ว่าเขาก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าเราก็ <laughs> ตู้เต็ม กินทาโกสบอ
Du får inte hungrig men att du äta själv.
พี่เขาบอกว่าไม่หิวลูกเข้าใจไหมน้องปอเนี่ยพี่คิดไม่หิวไม่เข้าใจเหรอ ข้าวนี้เดี๋ยวจะไว้ ในตู้ฟรีซ ว่าจะทำส้มตำกินสักหน่อยเพราะว่าซื้อ มะละกอมานะคะ มะละกอนี่เวลาจะกินเองต้องเลือกแบบลูกแบบประมาณเนี้ย ตำกินคนเดียวก็ได้สักสามครกอยู่นะ สามครกนะคะไม่ใช่สามโคก อย่าเพิ่งลองสิร้องอยู่ได้น่ารำคาญติ้ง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 เซ็ง โอ้ยเนาะพี่กิ๊ก <laughs> ก็จะเรียงใหม่ เรียงใหม่ ไม่ใช่เรียนใหม่
Det är bra.
เรียงใหม่ให้มันแบบเป็นหมวดเป็นหมู่เลยนั่น น้องปอคนสวย เนี่ยก็ไม่เข้าใจไปเอาจากบ้านแม่มาแล้วก็ไม่ได้กินด้วยเนี่ย เราไม่ได้แกะด้วยนี่หว่า ตู้เย็นก็จะร้องนะ ปิดด้วย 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 แล้วปิดเราด้วย เออพรุ่งนี้กินอันนั้นดีกว่านะทาโกสเนาะ อีมอนเนาะพี่ใหญ่เนาะ บอกว่าพรุ่งนี้กินทาโกสดีกว่าเพราะว่า ของเต็มเลย งั้นเนื้อเอาเก็บไว้นี่ก่อน โอ๊ย เพราะว่าเป็นคนชอบซื้อเนื้อแล้วก็ ถ้าสมมติซื้อเนื้อสดแล้วพรุ่งนี้กินทาโก้ใช่ปะก็จะครึ่งหนึ่งก็นี่ไว้แล้วก็ครึ่งหนึ่งก็นี่ไว้ <coughs> ครึ่งหนึ่งก็ใส่ฟรีซไว้แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ใส่ตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวย ไม่มีอะไรแล้วส้มตำอ่ะไปละ เออลืมให้ดูอันนี้แอปเปิลบ้าน แม่ย่า ก็คือตอนสมัย พี่คิด พี่คิดชอบเป็นคนซื้อต้นไม้ไปปลูก เห็นไหมเต็มเลยตะกร้าลูกเบลอเลย เหมือนแบบอยู่สวีเดนมา8 ปีแล้วไม่เคยเห็น ว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ ดกขนาดนี้ เห็นไหมมันช้ำอ่ะเพราะว่า ถุงขาดแล้วพี่ทำร่วง บนพื้นอะไรนะ หน้าบ้านใหญ่อะปีนี้ใหญ่ ใหญ่แล้วก็ดกแบบไม่ได้ดกดกแต่แบบดก ตอนที่ไปเก็บก็ลืมเอาโทรศัพท์ไปเพราะว่าโทรศัพท์อยู่ใน อะไรนะ ในรถ ไปเยี่ยมพ่อไงไปเยี่ยมพ่อกลับมาแล้วก็รีบ ไปซื้อของกับแม่แล้วก็เอา ของไปไว้ในบ้านแกแล้วก็เก็บแล้วก็กลับ แกะออกนะจะได้ มา <coughs> แล้วก็ลืมไงวันเนี้ยโม พี่คิดน่ะขาย คือมีอยู่ช่วงหนึ่งอะ เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าช่วง ที่เครื่องซักผ้าใช่ที่บ้านพ่อบ้านแม่พังแล้วก็ เรียกว่าเครื่องซักผ้าที่บ้านพัง แล้วก็พี่คิดก็ซื้ออารมณ์อะไรอุปกรณ์มา จะซ่อม แล้วอุปกรณ์มันเหลือเยอะ ห้องน้ำมั้งหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ น่าจะชักโครกมั้งจำไม่ได้ แล้วมันเหลือเยอะ อุปกรณ์อะเหลือแบบซื้ออุปกรณ์มาใช่ไหมมันก็เหลือเยอะ ก็เลยลงขาย แบบเป็นแบบถูกๆแบบเหมือนเป็นราคามือสองใช่ไหมเพื่อ จะได้เงินคืนไง แล้วแกก็ขายได้ แล้วเวลาขายได้อะ ส่งของออนไลน์ใช่ไหมก็ เวลาแกส่งของออนไลน์เขาก็จะแบบ มีไม่กี่บริษัทส่งของก็สามารถปริ้น เขาเรียกว่าอะไรนะ ปริ้น ไอแบบเรียกว่าอะไรที่อยู่แบบใบอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรใบที่อยู่ใบ บาร์โค้ดสแกนอะไรอย่างเงี้ยออกมาได้ใช่ปะ เวลาไปส่ง ที่ตัวแทน พวกร้านค้าที่เวลาไปส่งเนี่ยก็สามารถไปส่งได้เลย แล้วไอเราก็สั่งของมาจาก ประเทศจีนด้วยไอเราก็แบบ ดีใจว่าเอ้ยของมาทำไมของมาเร็ว <laughs> ก็นึกว่าของจากจีนอะ มาแล้วทำไมมาเร็วจัง <laughs> แล้วแบบพอมาดูอีกทีตอนแรกแบบทำงานดูไวๆไง แล้วแบบพอมาดูอีกทีอ้าวเฮ้ยไม่ใช่ของที่เราสั่งนี่หว่าของเก่าที่พี่คิดขายอินเทอร์เน็ต ดูก่อนว่าจะเอาอันไหนคิด ว่าจะทำ โอ้ยทำวันนี้เลยดีกว่า เขาเรียกว่ากรีตากรีตาก็ประมาณ เขาเรียกว่าอะไร กรีตาก็ประมาณ โอ้ย เขาเรียกว่าเนื้อตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนื้อตุ๋น ก็เอา อุปกรณ์ อะไรมาวางก่อน เนื้อตุ๋นฝรั่งฝรั่ง แบบฝรั่งฝรั่ง ก็จะมีพวกนี้ใช่ไหมอันนี้ไปเอา แล้ว มันเจ็บใจไม่รู้ทำไม มันปวดร้าว หายไปหลายวันเนื้อเราค่อย กินส้มตำก่อนแล้วค่อยทำเนื้อตุ๋น แล้วก็ ส้มตำเนื้อตุ๋น อ้าวแล้วบิยงหายไปไหนวะ มองซ้ายมองขวาหายไปไหนอะเฮ้ยอย่าบอกว่าไม่ได้เอามา พี่ใหญ่แบ ตกใจหมด อันนี้ก็ขาดไม่ได้นะ คล้ายๆพวก คล้ายๆพวก คล้ายๆรสดี คล้ายๆคโน แต่เขาเป็นแบบว่าหัวเชื้อมันเป็นน้ำน้ำ ก็คล้ายๆพวกน้ำซุปหัวเชื้อเข้มข้นเข้มข้น เหมือนแบบที่เราซื้อน้ำซุปมา เออ <laughs> แล้วก็ซื้อข้าวต้มมัดมาด้วยนะ ตอนแรกก็นึกว่าแบบ60โครนนู่นอะไรเงี้ยนะไม่ค่อยอยากจะซื้อ แล้ววันนี้ก็แบบ วันนี้ก็ไม่ได้มองราคา วันนี้ก็เลยคิดว่า วันนี้คิดว่าช่างแม่ง <laughs> คิดว่าช่างแม่ง ไม่ได้กินบ่อยๆ เอามาโลด ตำใส่หมูยอดีไหมนะ ใส่หมูยอนิดนึงดี ดีบอ ดีอีลา <laughs> โอเค ก็เลยเอามาแล้วแบบพอมาดู อันเนี้ยถูกอ่ะ ไม่พอมาดูราคาก็ประมาณแค่36โครนไหม ก็เลยแบบโอ้เดี๋ยวรอบหน้ากูซื้อ เดี๋ยวไปดูก่อน เหมือนแบบราคามันแปลกๆ ขึ้นขึ้นลงลงๆอ่ะ คราวที่แล้วก็ อย่างอะไรวะ หมูยอครึ่งโลมันแค่ ทุกครั้งมันจะแบบ79ไม่เกิน85อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วแบบครั้งนั้นเห็นแบบ โห109โครนนุกก็เลยแบบ ไม่หยิบ ไม่หยิบ <laughs> ก็เลยคิดว่ากูทำเองแล้วทำเองอร่อยไหมก็ไม่น่านะ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปดูใบเสร็จกันสิ แล้ววันนี้น้องก็ดูอีกรอบ อ้าวราคาเปลี่ยน แกรนสเลอร์สอูเหมียวนะ เนี่ย เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย แปลกอะราคามันไม่ตรงอะเหลือ77โครนนู่ตรงไม่ตรงวะ น่าจะตรงไม่รู้ดิ77โครนนู่ แล้วก็พวก เออ นี่ไง ขนมกล้วยเนี่ยก็สองมัดใช่ปะสองมัดก็37โครนนู่แต่ก่อนก็นึกว่าแบบ50 60ก็เลยแบบไม่ซื้อแล้วแบบคราวนี้มันหาราคาไม่เจอไงแบบของเยอะแยะเนาะก็เลย ไม่นี่ดีกว่า ก็เลยไม่ดูราคาก็เลยเอามาพอมาจ่ายตังค์ไม่ได้มองด้วยนะว่าเออเขาขึ้นเท่าไหร่ใช่ปะหน้าจออะแล้วพอเอาไปเสร็จมาดูเนี่ย ก็37โครนโอเค ต่อไปก็แบบซื้อกินก็ซื้อ แล้ว ทำไมปัปปายาเขียนโลละ59หรอ ไม่ใช่โลละ139หรอ <sighs> ไม่เป็นไรลูกนี้ก็ครึ่งโลเนาะ75โครนใช่ปะก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ได้กินบ่อยๆ ส้มตำกินบ่อยๆ ก็ไม่อร่อย เพราะกินคนเดียว นี่แล้วก็ซื้อน้ำมะตูมเนี่ยมาขวดละ30 Konsentrerad sup buljong <laughs> ไอ้น้ำซุปอะถูก30เองอีกร้านหนึ่งเขาขาย45ร้านไหนถูกก็ซื้อร้านนั้นเนาะแต่หมายถึงแบบ สะดวกไปในอูเมียวมากกว่าก็เลยซื้ออูเมียวนะส่วนใหญ่